สวัสดีค่ะเซลจูนะคะ วันนี้นะคะจะแนะนำรถที่ปรับราคาลงให้ หนึ่ง รุ่นนะคะ เป็น New Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Premium Auto ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ คันนี้นะคะเลขไมล์เขาใช้ไปแล้วนะคะ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบหก กิโลนะคะ ราคาแรกเริ่มของเขานะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตอนนี้ปรับราคาลงเหลือเพียง สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเบาๆค่ะ ไม่เกิน แปดพันหนึ่งร้อย บาท เจ็ดสิบสอง งวดค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ มาพร้อมไฟตัดหมอกค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าได้ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ เท่ๆเลยนะคะ ล้อของเขานะคะ มีขนาดขอบ สิบห้า ค่ะ เป็นล้ออลลอย ลาย two-tone นะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ เป็นระบบ Smart Entry นะคะ ระบบ Push Start ค่ะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย Power นะคะ ฟังก์ชันครบนะคะ เป็นแบบ multifunction ค่ะ โหมดด้านซ้ายนะคะ ไว้สามารถรับสายวางสายโทรศัพท์และปรับเปลี่ยนหน้าจอวิทยุนะคะ ส่วนด้านขวานะคะ ก็คือโหมดปรับเปลี่ยนหน้าจอเรือนไมล์ค่ะ หน้าจอวิทยุนะคะ เป็นแบบทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรองรับ Apple CarPlay ได้ด้วย กระจกมองหลังนะคะ เป็นปรับออโต้ค่ะ แล้วก็มีกล้องบันทึกหน้ามากับตัวรถนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรใด ๆ เพิ่มเติมเลย คู่มือครบเลยนะคะ คันนี้นะคะ ระบบแอร์ออโต้ค่ะ เกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ เราไปชมห้องผู้โดยสารกันค่ะ นั่งได้ สองถึงสาม ท่านเลยนะคะ เบาะนะคะ ก็สามารถพับเป็น หกสิบสี่สิบ ได้นะคะ เพื่อเพิ่มเนื้อที่ในการจัดเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ตัวท็อปนะคะ ก็คือเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามนะคะ ชุดแต่งรอบคันดูเท่มากๆเลยใช้ได้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะ ลูกค้าห้องสัมภาระนะคะ สามารถวางกระเป๋าได้ สองถึงสาม ใบเลย มาพร้อมอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินอุปกรณ์ปะยางนะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า นะคะ สี่ ปีนะคะลูกถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถมาชมรถตัวจริงได้ที่ โตโยต้าชัวร์ซัมมิต สาขาบางเมืองของเราได้เลยค่ะ หรือจะ inbox ติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนก็ได้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ